หลังจากจบแมตช์เดย์ที่ เจ็ด แชมเปี้ยนลีกที่สุดแสนจะระอุในปีนี้ก็เห็นเค้าลางและโครงร่างสำหรับแต่ละทีมแล้ว ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อ ทีมไหนจะได้ลอยลำเข้ารอบแบบสบายๆ ทีมไหนจะต้องปวดหัวไปเพย์ออฟ และทีมไหนอาจได้เก็บข้าวเก็บของกลับบ้าน ถึงตอนนี้เท่ากับว่าจะเหลืออีกแค่นัดเดียว ให้แต่ละทีมได้แก้มือแล้วในแมตช์เดย์ที่ แปด เท่านั้น ซึ่งวันนี้เราจะพามาดูกันว่า แต่ละทีมสถานการณ์บนตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรูปแบบใหม่เป็นอย่างไรกันบ้าง ไล่จากหัวตารางไปยันท้ายตาราง ด้านบนสุดที่หนาวเย็น ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมสำหรับหงแดงลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลนั้นไม่มีแผ่วเลย กี่นัดต่อกี่นัดก็รักษามาตรฐานและสยายปีกได้อย่างไม่เกรงกลัวใครเจ็ดนัดพวกเขาชนะรวด ลูกได้เสียบวกถึง สิบสาม และเก็บอีก ยี่สิบเอ็ด คะแนน พร้อมกับการลอยลำเข้ารอบแบบไม่มีปัญหาใดๆแล้ว นัดล่าสุดที่ถึงแพ้หรือเสมอก็เข้ารอบแบบสบายๆ พวกเขาก็ไม่ปล่อยผ่าน เปิดบ้านปราบลิวไปอีกทำให้ตอนนี้ไม่มีปัญหาใดๆสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลในการคว้าจ่าฝูง แล้วก็เข้ารอบต่อไป เช่นกันกับบาร์เซโลนาที่ก็การันตีเข้ารอบแบบชิวๆแน่นอนแล้ว เจ็ด นัดเก็บ สิบแปด คะแนนชนะ หก แพ้ หนึ่ง มีลูกได้เสียตุนอยู่ถึง สิบห้า แถมนัดล่าสุดก็เล่นเอาแฟนบอลใจหายใจคว่ำพลิกนรกใส่เบนฟีก้ากลับมาคว้า สาม แต้มกลับบ้านได้อีก การันตีเข้ารอบไปแบบสบายๆเช่นกัน ในส่วนของอาร์เซนอลและอินเตอร์ แมตช์เดย์ที่ เจ็ด พวกเขาก็ยังคงรักษาฟอร์มแจ่ม เก็บชัยชนะได้ทั้งคู่ ส่งผลให้มีคะแนนเท่ากันที่ สิบหก แต้ม อยู่อันดับที่ สาม และ สี่ ตามลำดับ แบบที่เรียกได้ว่าประเด็นของการเข้ารอบก็ไม่น่ามีปัญหา นัดสุดท้ายขอเสมอก็จบสวยๆได้แล้วสำหรับรอบแบ่งกลุ่มส่วนอันดับ ห้า นั้นเป็นของแอตเลติโกเดอมาดริดที่กระโดดขึ้นมาเพราะฟอร์มฮอตจัดๆในช่วงหลัง นัดล่าสุดก็เพิ่งโชว์ฟอร์มเก่งเปิดว่านตาอัดเลเวอร์คูเซ่นน็อกไป จนทัพตราหมีของซิเมโอเน่กระโดดขึ้นมาอยู่โซนปลอดภัยเข้ารอบอัตโนมัติได้ ซึ่งแม้ลูกได้เสียจะบวกไม่เยอะมาก แต่คะแนนที่แอตมาดริดมีนับว่าสวยงามเลยทีเดียวที่ สิบห้า แต้ม เข้ารอบแน่ๆแบบไม่ต้องเพย์ออฟถ้านัดสุดท้ายเก็บ สาม แต้มได้อีก ส่วนอันดับ หก ก็เป็นของแชมป์เจ็ดสมัยมิลานที่มาแบบเงียบๆแต่ก็เก็บเรียบเหมือนกัน มี สิบห้า แต้มเท่ากัน แต่ลูกได้เสียของแอตเลติโกเดอมาดริดจะดีกว่า แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะนัดล่าสุดพวกเขาก็ต่างชนะมาทั้งคู่ เลยทำให้โอกาสเข้ารอบอัตโนมัติก็ยังคงมีสูง ส่วนอันดับ เจ็ด อันดับ แปด เป็นของอตาลันตาและเลเวอร์ แม้อันดับจะตกลงมารอลุ้นว่าจะเข้ารอบแบบอัตโนมัติได้ไหมสำหรับ สอง ทีมดังกล่าว แต่นัดสุดท้ายหากพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ทั้งคู่ก็ไม่น่ามีปัญหา และซัดคู่แข่งให้เยอะๆเข้าไว้ก็น่าจะติดพื้นที่เข้ารอบอัตโนมัติได้มาดูในโซนเพย์ออฟที่ต้องเหนื่อยหนักกันหน่อย กลายเป็นว่าแอสตันวิลล่าที่อยู่อันดับ เก้า โมนาโกที่อยู่อันดับ สิบ เฟเยนอร์ดที่อยู่อันดับ สิบเอ็ด ลิวที่อยู่อันดับ สิบสอง และแบล็กที่อยู่อันดับ สิบสาม กลับมีคะแนนเท่ากันที่ สิบสาม แต้ม บอกเลยว่ากลุ่มนี้ยังสามารถท้าชนกับอันดับที่ หก เจ็ด แปด ได้อย่างน่ารักน่าลุ้น ในช่วงนัดสุดท้ายก่อนหมดรอบแบ่งกลุ่ม และหากทำดีๆ พวกเขาก็ยังมีโอกาสอยู่ในการลุ้นเข้ารอบอัตโนมัติส่วนอันดับที่ สิบสี่ถึงสิบแปด ที่ประกอบด้วยดอร์ทมุนด์ บาเยิร์น เรอัลมาดริด ยูเว่ และเซลติก ทีมเหล่านี้ล้วนมีคะแนนเท่ากัน จะต่างกันก็แค่ลูกได้เสียอยู่ลูกสองลูก ซึ่งพี่เสือนั้นก็ไม่น่าพลาดเลยในแมตช์เดย์ที่ เจ็ด ส่งผลให้ต้องมาเหนื่อยหนักกันต่อและโอกาสการเข้ารอบอัตโนมัติก็ดูจะลิบหลี่แล้ว ส่วนทีมอื่นคะแนนเท่ากันก็ยังคงต้องลุ้นเข้ารอบอัตโนมัติได้ แต่ก็ต้องรอดูว่าทีมอันดับที่ หก เจ็ด แปด ด้านบนจะพลาดในแมตช์เดย์สุดท้ายหรือไม่ ถ้าไม่พลาดก็คงไม่มีโอกาสเข้ารอบอัตโนมัติ ซึ่งอันดับ ยี่สิบ ก็คงเป็นของคลับบรูซ อันดับ ยี่สิบเอ็ด เบนฟิก้า อันดับ ยี่สิบสอง เป็นเปแอสเชที่ทำอันดับขึ้นมา หลังจากที่พวกเขาปราบซิตี้ได้ และขยับขึ้นมาอยู่ในโซนที่ได้หายใจโล่งขึ้นหน่อยตามมาด้วยสปอร์ติ้งลิสบอนและม้าขาวสตุตการ์ด ส่วนในโซนแดงที่เสี่ยงต่อการกลับบ้านเหลือเกิน คือแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ ยี่สิบห้า ดินาโมซาเก็บที่อยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ชักต้าอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ส่วนนอกนั้นก็โดนตีตั๋วส่งกลับบ้านไปหมดแล้ว นับว่าแมตช์เดย์ที่ เจ็ด ถือว่าเป็นอะไรที่หลายทีมทำผลงานได้เกินความคาดหมาย และก็มีอะไรให้ช็อกแฟนๆได้พอสมควรเลยครับ ก็ต้องรอดูว่าในแมตช์เดย์สุดท้ายกับนัดสุดท้ายที่เป็นโอกาสสำคัญแต่ละทีมจะคว้ามันและทำให้พวกเขาเอาตัวรอดทำอันดับขยับได้มากน้อยขนาดไหนกันบ้าง แล้วเพื่อนๆคิดว่าทีมไหนน่าจะได้ไปต่อและทีมไหนมีโอกาสกลับบ้านกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับ